สวัสดีครับนักกีตาร์มือใหม่ทุกคนครับวันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของสายกีตาร์นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยผมก็จะใช้สายกีตาร์แทบจะทุกเบอร์นั่นแหละนะครับเพื่อเพิ่มเพิ่มความหลากหลายนะให้กับ feel การเล่นในกีตาร์แต่ละตัวใช่ไหมแต่ตัวนี้ผมก็ปกติผมจะใช้เบอร์สิบสองนะฮะเป็นสาย Elixir นะครับเบอร์หนึ่งสองห้าสามใช่ไหม แต่เมื่อสักสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมก็ไปเปลี่ยนสายกีตาร์มานะฮะตัวนี้จากเบอร์สิบสองเปลี่ยนเป็นเบอร์สิบครับก็คือเป็นเบอร์หนึ่งศูนย์สี่เจ็ดแต่ก็ยังคงเป็นสายของ Elixir เช่นเดิมนะฮะอาจจะเป็นสาย ที่เคลือบๆนะครับแล้วก็ทำไมมีเหตุผลอะไรทำไมจะต้องเปลี่ยนนะครับก็ อยากจะดู feel ว่ามันมันเปลี่ยนไปเยอะไหมหลังจากที่เบอร์สิบสองเนี่ยรู้สึกว่าสายมันจะเบสหนานะครับแล้วก็อาจจะกดนิ้วยากนิดนึงโดยเฉพาะการเล่น เกาสาย fingerstyle อย่างเงี้ยจะต้องโซโล่ในคอร์ดบางทีมันก็ ยาก กดแทบจะไม่ลง แต่พอเปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งศูนย์สี่เจ็ดเนี่ยนะฮะโอ้โห feel คนละอย่างเลยครับ ก็คือมันเหมือนมันแต่แต่ก็ติดนะฮะดู คือปกติเวลาเราจับคอร์ดทาบนิ้วเราก็อาจจะมี อะไรป๊อกป๊อกแป๊กบ้างใช่ไหมแต่พอจับตรงนี้เข้าไปมันเหมือนมันเบาหวิวเลยอ่ะ อ่าจะผมจะเปรียบเทียบกับอะไรดีฮะ สมมุติว่าเราเนี่ยกำลังแบกของของสิ่งหนึ่งอยู่อาจจะเป็นแบกถุงข้าวสารก็ได้นะ <laughs> เนี่ยเข้ากับบรรยากาศนิดนึง ก็ สมมติว่าใส่เบอร์สิบสองเมื่อกี้เหมือนประมาณแบกถุงข้าวสารประมาณประมาณสี่สิบโลอะแต่พอมาเจอตัวนี้มันเหมือนประมาณแบกถุงข้าวสารแค่ยี่สิบโลเองครับหรืออาจจะประมาณสิบโลนะ มันเบาลงไปฮะ เอ่อแต่แต่ก็ติด จากที่เราเคยกังวล แต่แต่แต่ก็ติดเนี่ยมันเหมือนว่าเป็นดาบสองคมนะฮะมันมันมันทำให้คนบางคนอาจจะกะจังหวะไม่ถูกใช่ไหมครับว่าเคยเล่นแบบว่าหนักๆมาจะต้องกดแรงเนี่ยพอมาเจอตรงนี้ปุ๊บไปไม่เป็นก็มีในช่วงแรกๆถ้ายังไม่ได้ปรับตัวนะฮะนี่คือส่วนของตรงนี้ด้วยเนาะ แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสำหรับมือใหม่ที่ที่ท้อในการเล่นกีตาร์เพราะว่าจับคอร์ดทับนิ้วไม่ได้ อ่านะฮะหรือท้อเพราะว่าเวลาจะโซโล่อย่างเงี้ยทำไมมันมันเจ็บนิ้วเหลือเกินมันกดแทบจะไม่ลง แต่พอมาเจอตรงนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยปัญหานั้นจะหายไปทันทีฮะคุณจะเรียกว่าคุณจะมีความคล่องตัวในการ control ได้แบบว่าต่างจากสายใหญ่มากฮะ อ่านะฮะแล้วคนที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของเล่นเพลงเนี่ยเล่นได้ประมาณสัก สิบนาทีก็ไม่ไหวแล้วนะฮะเหนื่อยนะครับมีความเหนื่อยในการเล่นมีความล้ามีการเจ็บเนี่ย คุณจะเล่นได้เป็นชั่วโมงเลยนะผมย้ำนะเป็นชั่วโมงเลยสำหรับสายเบอร์หนึ่งศูนย์สี่เจ็ดอันนี้ไม่ใช่แต่เพียง Elixir นะฮะถ้าเป็นยี่ห้ออื่นผมก็ว่าน่าจะมี feel ที่ไม่ต่างกันพูดแต่ข้อดีนะครับบางคนงงว่าอ้าวแล้วคุณปุ้ยมันไม่มีข้อเสียหรือไงฮะข้อเสียก็มีนะครับแน่ๆเลยก็คือโทนของกีตาร์มันเปลี่ยนไปผมแล้วงงไว้จะมีใครไปปรับเบสปรับเบสของผมลงไปหรือเปล่ามีใครไปเพิ่ม เสียงกลางเสียงแหลมขึ้นมาไหมมันเป็นแบบนั้นจริงฮะก็คือ มันเสียงมันจะบางลงชัดเจนเลยฮะการตีคอร์ดเนี่ย เนี่ยนะฮะมันก็แล้วแต่ feel นะบางคนบอกว่าชอบเสียงเล็กๆอาสายเล็กๆว่ามาเสียงใสดีแต่ผมก็มองว่ามันมันก็ มันก็ไม่ได้ว่าใสอะไรมากหรอกนะฮะถ้าเป็น Elixir ผมว่าระดับความใสของหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์เนี่ย ก็ไม่ได้ว่าต่างอะไรกันเท่าไหร่นะทุกคนดังนั้นก็ถือว่าผมอาจจะเป็นความรู้สึกคุณตัวอาจจะมารู้สึกประมาณนี้ไง อะไรเลยไม่ค่อยว้าวสักเท่าไหร่นะคือ เอ่อเวลาที่เล่นตีคอร์ดเนี่ยใครที่ติดนิสัยว่าตีคอร์ดแรงๆเนี่ยจะรู้สึกไม่ชอบครับมันเหมือนสายมันจะ ตี fret ด้วยในส่วนหนึ่งหรือไม่คิดเองหรือเปล่าไม่รู้นะแล้วก็ ความหนักแน่นมันไม่ค่อยมีเพราะย่านเบสมันหายไปเยอะ แต่ข้อดีที่มันที่มันมาแทนนอกจากการเจ็บนิ้วเจ็บมือที่มันหายไปเยอะเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องความใสครับถ้าคุณเล่นกีตาร์เบาๆนะฮะแบบประมาณสัก สี่ทุ่มห้าทุ่มอย่างเงี้ย ไม่มีใครอยู่แล้วอยู่ในห้องคนเดียวแบบอยู่ในที่ที่เงียบมากเงี้ย เสียงมันจะแบบว่าใสมาก แต่ถ้าคุณจะต้องเล่นข้างนอกนะครับเนี่ยเสียงเขียดเสียงอะไรร้องระงมในตอนนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อย happy นะผม เสียงทำไมมันเบากว่าเสียงกบเสียงเขียดที่อยู่ข้างๆผมซะอีกนะดังนั้นก็รสนิยมส่วนตัวนะครับผมไม่แนะนำให้ใครที่มีกีตาร์สักสองตัวอย่างนี้แล้วไปใส่สายเบอร์สิบหมดผมไม่แนะนำนะผมแนะนำว่าลองใส่เบอร์สิบสักตัวหนึ่งส่วนอีกตัวหนึ่งใส่จะเป็นสิบเอ็ด สิบสองก็ได้อ่านะครับแล้วก็ ถ้าคุณไม่ใช่นักกีตาร์มือใหม่นะครับ อันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องมาใส่นะคุณคงไม่มีปัญหาในการเจ็บนิ้วเจ็บมืออยู่แล้วใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าอยากจะแนะนำให้ใส่ก็คือเป็นสองประเภทดีกว่าก็คือประเภทเดียวกับผมนะฮะคนอาจจะมีกีตาร์หลายๆตัวอย่างเงี้ยต้องการโทนเสียงกีตาร์ที่มันแตกต่างต้องการความคล่องตัวในการเล่นที่มันหลากหลายนะฮะกีตาร์ตัวนั้นใส่ใหญ่ตัวนี้ใส่กลางตัวนี้ใส่เล็กก็โอเคนะครับ feel มันคนละ feel กันเลยนะรวมทั้งความพยายามในการเล่นของเราเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันด้วยนะฮะว่าระหว่างเล่นสายเล็กสายใหญ่เนี่ยแต่ถ้าใครที่ เป็นมือใหม่เงี้ยก็แนะนำนะครับที่เพิ่งหัดกีตาร์ได้ยังไม่กี่วันหรือว่ามีปัญหาเรื่องการเจ็บนิ้วเพราะเป็นมือใหม่ไงแต่ถ้าจะเปลี่ยนเพราะว่า ใช้กีตาร์ตัวเดียวนะฮะเป็นหลักเนี่ยอันนี้ผมผมก็ไม่แนะนำนะฮะถ้าใครมีกีตาร์ตัวเดียวแล้วไม่ใช่นักกีตาร์มือใหม่เนี่ยผมว่าเบอร์สิบเอ็ดน่าน่าจะโอเคกว่ามั้งนะฮะอันนี้ก็ย้ำนะครับว่าเชื่อผมสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณไปลองด้วยตัวเองนะครับว่าสิ่งที่ผมแชร์ประสบการณ์มาเนี่ยมันใช่ที่คุณเจออยู่หรือเปล่านะครับเรื่องสายกีตาร์เบอร์เล็กเนาะ